นี่เป็นสภาพรถถ้าใครเป็นญาติของเจ้าหน้าที่คงทำใจลำบากนะคะนี่เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถขับเคลื่อน4ล้อแบบอเนกประสงค์ของกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่7ค่ะตกเขาดอยหลวงเชียงดาวตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่มีกำลังพลบาดเจ็บถึง9นายค่ะได้รับบาดเจ็บปานกลาง2นายบาดเจ็บเล็กน้อย7นาย เจ้าหน้าที่กำลังไปผลัดเปลี่ยนกำลังนะคะเพื่อที่จะลาดตระเวนป้องกันไฟป่าแต่ระหว่างที่กำลังเดินทางกลับเสียหลักค่ะลื่นถลายตกเขาต้องใช้รถของป่าไม้กู้ภัยในเขตเทศบาลพื้นที่และโรงพยาบาลเชียงดาวเข้าไปช่วยเหลือนะคะแล้วก็นำทั้ง9นายส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย ส่วนที่จังหวัดน่านค่ะมีไฟป่าอยู่ในหลายจุดโดยเฉพาะที่ดอยภูคาอาสาสมัครเครือข่ายในพื้นที่เข้าไประงับเหตุนะคะไปควบคุมไฟป่ากันที่ตำบลดงพญาอำเภอบ่อเกลือ ก็ดับกันได้แค่เพียงบางจุดเท่านั้นนะคะอุปสรรคสำคัญก็คือความลาดชันลาดเอียงของพื้นที่ที่ทำให้คนเข้าไปทำงานยิ่งอันตรายขึ้นไปอีกนะคะทำให้ต้องประเมินความปลอดภัยกันไว้ก่อนล่าสุดสถานการณ์ฝุ่นควันในภาคเหนือก็มีแนวโน้มที่จะลดลงนะคะปัจจัยสำคัญนอกเหนือจากความทุ่มเทของเจ้าหน้าที่แล้วก็คือพายุฤดูร้อนที่เข้ามาถึงแม้